ทีแรกนะ
มัดหางบั้งไฟล้านเด้อพี่น้อง ชาวเลี้ยว
มันสิสอดบ่ได้ได้ต่อไปนี่
พี่น้องชาวเลี้ยว
เอาแค่สอดได้
อันนี้คือมัดหางบั้งไฟล้าน
แค่สอดได้
มื้อนี้
สอดทางไหนล่ะบาดนี้ มันบ่เข้าเลย
บั้งไฟ 10 ล้านเด้อพี่น้อง
บ่เข้าบ่
มัดหางบั้งไฟกือพี่น้อง มัดหางบั้งไฟกือ มาเด้อ มาเด้อ
เอาเลยไปก่อน
โอ้ย ซื้อกาแฟน่ะจ้อยกะจ้อยกะดอ
อ่ะ นี่ นี่ เดี๋ยวกำลังสอด
โอ้โห แต่มึงเลยคะ
เห็นแล้วบ่
ถึงน้องไหน
เอา
น้องไผ่ โอ้ ไปคำสะอี มันมีเฮาบ่อาย เอาซุปอีเลย
โอ้
เป้าหันละ เป้าหันละ เดี๋ยวสิเฮ็ด
มัดหางบั้งไฟ เอาฟางมัดพี่น้องเอ้ย ฟางมัด ฟางมัด ลวดมัดทีหลังเพิ่นว่า
เอาน้ำแข็งใสกี่บ่ เอาไหมน้ำแข็งใส กี่คน เดี๋ยวให้แดงมาส่ง
โอ้ย เว้าดิ ซื้อแม่น้ำแข็งแล้วก็รถไปแก้บ่รถ
โอ้ย เอาได้สิสอดไป
อันเจ้าดึงตัวนี้เข้าซะก่อน เออ เจ้าจงสอดมาก่อน เพราะว่าฟางมัน อันมันประสานกัน
เออ เพราะว่า
มันสอดยาก
มันเป็นฮูทางนี่เด้
มันสอดยาก แต่เขาบ่ดึงเข้า
เอา
ตัวออก
เออ เอา เอา อุ้ย สุดยอด
สุดยอดที่
เอากากเอ้ยมามัดทางอัน ไปนะแกแล้ว
มา สอดมาก่อน
สนใจอยากจะทำบั้งไฟติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องชาวอยู่ใกล้อยู่ไกล ช่างยูนรับงานเพิ่นว่า
นี่ฮะ ยัดใส่กางเกงไว้มันสิหนี เออ
เอา เออ เอา สุดยอด ความแน่น พอแล้วบ่
บ่แล้ว
หอยอันเกลือเผ็ดนะเฮ้ย เอารสดีก็ได้
บ่ มันยังหน่อย เอาจัง
บ่เอาสนไว้พักบ่
ฮะ
บ่เอาสนไว้พักบ่
เอาไว้พักอยู่ มันยังหลายอยู่
บ่ โอ้ โอ้ ผู้บ่มีเวียกไปกางสแลมนะหั่น
เฮ้ย
ปะไว้อยู่ เอ้ย กินก็กิน อันมีดน่ะสิปะไว้ให้สายโดนนึงเด้อ ในนี้ เพื่ออยากตัดได้ตัดหยังแบบนั้น
กางมัดไปทางใดจังได๋วะ
แม่ เพราะว่ามันก็ต้องมัด
ไปกกไม้
ไปพุ้นละเนาะ ไอ้ดอกอันนั้นหลายอยู่
ผู้ใดกินซองอีก
เอา เอาดึง เออ
จักหน่อยตา
เอา
เด้ เออ กินกาแฟดำบ่พอ กินกาแฟนี่อีก เขาคือเก่งแฮง
ผสมกันมันจะงันอันนั้น มันจะกลมกล่อม กาแฟดำ
โอ้ ทางเฮาคือบานวะ
ฮะ
อันเชือกมันบ่ได้เอาเข้าที่เลย
เขาบ่ได้โยกเขา
นั่นแหละ
เอาจังไรเขา
เพราะว่าบ่ มันต้องมัดอันไปในนี้เนาะ ตาเทิดนี่ มัดใส่อันนี้ลงไปพุ้น ทางนั้นก็ต้องมัดลงแบบนี้
โอ้ย มานอนเมื่อคืนอาบน้ำ
มันบ่แดดแห้งเลย เจ้าก็ยังพามัดแล้วก็
เรียกรับกันแจ้งแจ้ง
คนมันก็คักแน่นอนก้นอยู่
โอ้ มันคักเขา
เอา เอาไป เออ
พึ่งแบบนี้บ่
เอาเฮ้ย มันลั่งเนี่ย
เอา เอ้ย
รับผิดชอบมึงเด้อ เดี๋ยวบ่จักเด้
อู้
พ่อ พ่อ
พ่อบอก พักบ่วัน พักขึ้นหรือพักลง ฮะ
มัดซะก่อนจังพัก
มาแล้วก็จะอันมัดเชือก
ดึงแบบนี้ฮะ ก็โยงไปใส่กกกล้วยน้ำครับ
ตัวนี้จะก็มัดใส่
เออ เออ นั่นล่ะ
เบิ่งเอาพี่น้อง ภาพมันบรรยายเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เขาก็ให้ลองเนาะ
ลองหญ้าไปใส่บั้งไฟไปโลด
จังบอก
เอาอย่างโลด อย่างเนี้ยก็เอาโลดแหละ
เอาบาด
ข้าง
มันจะกลางผ่านะพี่น้อง เพิ่นฮ้อน
ส่วนหนึ่ง
สลัดมัดบ่แล้วแล้วมื้อนี้
ส่วนหนึ่งพักลง
ส่วนหนึ่งพักลงแหละ
มัดใส่ง่านี่ก็ได้การ
เออ นี่จะมัดใส่ง่านี่ มันที่ถูกคนแหละ จองงากระโดนงานี่ลงมามัดใส่นี่ บ่ต้องเอาเหย้า เอาสั่งก็ได้พังนั่น นี่มามัดใส่นี่ กาเบิ่งว่าแดดมันไปทางไหน มันคันไปทางนั้นหลายก็ไปไว้ทางนั้นหลาย
พัดงามๆ
นี่เนิ่นไปทางนั้น เบิ่งแดดซะก่อน
เออ ว่าสิเฮ็ดงามๆ เนาะ
มันเนิ่นๆ ผู้ว่าทางผู้น่ะ น่ะ มันงามน่ะ งามสองนะ น่ะ ว่างามสอง
ตัวนี้เห็นเมื่อวานนี่งามแล้วว่ะ ผู้ใดทักน่ะ
บ่ได้ตัดออก
งามได้
เออ
มันข่อยบ่ถึง
เออ หาง่อย
บ่ อันนี้บ่ถึง กูสิไปวัดแต่กกล้วยกู เออ นี่ว่างามสองนี่ เอาแถวนั้นนะ เออ
ก็ต่อเอา
เออ นั่นน่ะ เอาไปอีก เออ ผู้ เพราะแดดมันไปทางนั้นเนาะ
โอ้ เอามาพังนะมา มาต่อไป
เอามา มา มา
ต้นกล้วยต้นนี้บ่ได้ตัดออกเบิดสภาพเลย น่า เขาจะไปโง่ได้เนาะ บ่มีใบนะ มันบ่แตกเลย
ตุกฟ้า
ต้นกล้วย
หน้าผ้าน่
ตัวไหน
พ่อปาดหน้าผ้าเราตีนน่
ะ สิได้ติ น่ะได้การ โอเคเลย โอเคเลย ตัดให้เด้อ ตัดให้นะ
อย่าตัดเฮ้ย โอ๊ย
ดึงให้แล้วยังสิตัดอีกอยู่บ่ เดี๋ยวดึงเขาดึงมันก่อน
ยังให้ตกปี
ก็ผูกก็นั่นแหละ ผูกแล้วจั่งหาไม้ยู้ขึ้น ผูกซะก่อน หาไม้ยู้ขึ้น
ก็ลงมาเป็นไงมันหักบ่
ไป
พอได้บ่ ฮอดโขกหางมัน หักลงไตได้บ่
โอ้ เขาบ่มียู้ บ่ทันมียู้เขาแล้วบ่ มียู้ขึ้นไป
เพิ่มพลังก่อน เสียเหงื่อมาก
ชั้นเดียวบ่ราคาก็ได้สองชั้นเนาะ
อย่า อย่า
ก็ได้สองชั้นเนาะ
อย่า
พอได้เข้าฮ้อนไป ผ่ากับพวกหลังมันมา ได้ก่อน มันไปพุ้นพอได้ปล่อยมาอีก ทางนี้ ผู้อยู่ทางนี้ มันบ่อยู่ฮ่มได้ ผู้อยู่ทางนี้ ดึงมานี่ นั่นละ ส่ำนั้นละ ดึงเข้าอีกหน่อย เอาเข้าอีกหน่อยนึง เออ เอาผูกไปนี่ ผูกที่รถไถนี่ก็ได้เนาะ ของมันบ่เข่งนี่ ผูกที่รถไถ บ่ มันบ่เข่ง เอาตัดมา ตัดมา ผูกกอกผูก
เอา
ครับ ได้อีกชั้นนึง
ฮ้อนบ่ น้อยบ่ฮ้อนดอก น้อยน่ะหนังหนาแล้ว
มาหาเว้านะ
บ่ ทนแดดทนฝน
อันนี้บั้ง 10 ล้านเด้อพี่น้อง กำลังมัดหาง
อันนี้แม่นหยัง ถ่ายอยู่
กำลังมัดหาง มัดหาง 10 ล้าน 10 ล้าน พี่น้องเคยเห็นบ่ มาเบิ่งเด้อ วันที่ 1 พฤษภา อยู่ตำบลภูมิแก อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม พี่น้อง
1 พฤศจิกา
ฮะ
1 พฤศจิกา บ่แม่น 1 กุมภา
1 พฤษภา
1 ธันวา เอาไป พฤษภา ว่ากันว่า
1 พฤษภาสิฮอดนี่พี่น้อง
เออ เอาไว้ เอาไว้ ธันวาก็สิ้นปีแล้วอยู่พอเอ้ย บ่แม่นบุญเดือน 6
1 พฤษภาสิฮอดนี่พี่น้อง 3-4 มื้อนี่
1 ธันวา
3-4 วันนี่
โอ้
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่ข้างล่าง
มาเบิ่งมาชมนำกัน ไผบ่มาก็ถ้าชมคลิปตาเสม ชาแนลก็ได้เด้อพี่น้อง
คนมาหุ้มเบิ่งบ่เห็นเรานี่
เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ มันขึ้นสวยๆ งามๆ พี่น้อง
เป็นหยังเนี่ย ยังบ่แล้วอีกบ่เดี๋ยวนี้นะ
เบิ่งแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับ ก็เป็นกำลังใจ อันถ่ายทำคลิปต่อไปครับ
มันขอ งามเลย
นี้ นี้
โอ้
เอามายับมาหาคนซะก่อนตอนนี้นะ เอายับมาหาคน
สุดยอด
ยับมาพี่ ยับมาหาคนซะก่อน
นี่นะพระเจ้าอัน
ช่วงนี้บ่มีคลิปหยังเลยพี่น้อง ถ่ายแต่บั้งไฟให้พี่น้องเบิ่งนี่ละ จนจะฮอดมันวันที่ 1 พุ้นล่ะพี่น้อง
บ่ได้บอกว่าถ่ายกูได้หรอ ว่าจูดบั้งไฟบ่กินเว้ย ถ่ายกูยังไงวะ
กูเฮ็ดบั้งไฟกูบ่ติ ตัดไม้ให้ใส่มา
มันบ่ได้เบิ่งเนาะ มันเว้า
เฮาก็เลื่อนไปเรื่อยนะ บัดเลยเนาะ เฮาก็เลื่อน
ผู้ใดเป็นช่าง
เลื่อนตัวหนานี่ ยับไปเด็กเนาะ เขาเลยเฮาตูดไปเรื่อยได้
โอ้ย เสียโฉมเลยเบิ่น
แล้วมาจังหน่อย
ขึ้นไม่เพิ่งเก่ง
บ้า แล้วพอแห้งนะ มันบอกเฮาคืนออกมา
นี่ตัดออก ตัดออก เห็นไหม
ไม่ นี่จังหน่อย อันนี้เด้ เขาบ่พอใจเขาปาดที่บ่มัดไม่เลย
ฮะ
เอาลูกว่ากูซื้อ
มัดอยู่บ่
มัดก็ได้ มัดก็ได้
นี่นะ
มัดกลางแดดเลยพี่น้องเอ้ย ทำร่ม ทำร่มให้ช่างเพิ่นพี่น้อง
เอาไว้หิ้วไป
ช่างเพิ่นฮ้อน ช่างเพิ่นฮ้อน
ฮะ อีหยัง
ไม้ค้ำกลางก็ได้ตัวน่ะ หน้าไม้น่ะ
พูดมานะ สองข้าง ดึงสองข้าง
นะ
บอลตรงๆ นี่นะ
โอ้ มันแน่นปานนั้นบ่
ไม้ทางกลางขึ้นก็ได้นะ ทางจึกก็อยู่แล้ว
เขาขาแข็งบ่ มันบ่ถึงคนละอันนี้ เจ้าดึงเขาใส่กัน เขาดึงเขาใส่กันมันบ่ไป
ที่ไหนเบิ่งก่อน
มันสูงแล้วเฮ้ย มันวิโพ
เดี๋ยวต้องรอ
นี่บ่
ไม้ยาวโพดเนาะ ไม้ยาวโพด
อ๋อ เขาสิค้ำพี่
เอา
เออ นั่น ไปแล้ว
โอ้ อ๋อ มันแน่นคักปานนั้นหวะ
ขาดแล้วเห็นบ่ก่อนนี่ ค้ำขึ้น เขากัก เออ
เออ นั่น
เอา
พอบ่
ตัดไม้ ตัดไม้นั้น ตัดไม้นั้นมามัดใส่
เอามาข่อยอีก
ก็ได้ ตัดไม้มันมาใส่ เวลามันขึ้นไปมันสิดังโว้โว้
เอา
มัดใส่เลยล่ะ
โวดบ่
เออ เอา
มัดไม้ให้มัน เอาไม้ไผ่มามัดอีกให้มันเป็นโวดนะ
เอาได้การเลย
เป็นบั้งไฟขึ้น แต่บุญเฮ็ดหัวพญานาคใส่ได้ทั้งหัวมันน่ะ
เกิด ข่อยสิเฮ็ดหูไว้ให้เจ้าหิ้วไปหาค้างเด้อ
เบิ่งดูพี่น้อง
เอาไฟจูดนะ
เอา
เว้านำแม่
คืออย่าว่าผักนี่พี่น้อง ผักหยังมัน เขาเอิ้นหยัง
ฟาง เฟือง เฟือง ผักหยัง ฟาง ฟาง
ฟ้าแม่นอีหลีอันนี้นะ
ผักไอ้จอมแหบ่
ยังบ่มี
มา เข้ามา
เอาสีหยัง เอาสี
จูดไหม
จะใส่น้ำลายบ่
10 ล้านเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเอา
เอาสีขาวสีขาวสลับคือธงชาติ
เมื่อจูด เมื่อจูดมาเบิ่ง มาเบิ่ง จะถ่ายคลิป จะถ่ายคลิปให้ชมด้วยนะครับ
มันไหม้ขาดเลย
ใส่เฮ็ดหยังนะ
ใส่มือ
สองผืน
บอกมือคนเลย 15 วา เอา 15 วา
15 วา
ใส่ลงเตะได้บ่
คืนมาพุ้นตัวใด นั่นน่ะ ตัวนี้ก็ได้เอาโลด
คืนมา 15 วาเจ้าพุ้น เย็ดฉันบ่แล้ว
เอาเส้นใหญ่หรือว่าเส้นน้อย
เส้นน้อยก็ได้
เอ้า
เอาเส้นใหญ่ เส้นใหญ่
เฮาว่าของเฮา เฮาว่าของเฮางามแล้ว ทางนั้นก็งามกว่าเฮาอีก
โอ้ย เปเส้นเดียว
นี่นะพวกนี้เราดี
ข่อยลืมกัน จักข่อยแล้วว่าจัก
เออ นั่นแหละ คือแล้ว เออ นั่นแหละ
ขอสวนกันแล้วลืม
ว่ามา
โอ้ย มันงามเกินกันโพดพุ้นน่ะ
บ่ นี่มันเป็น นี่มันยุ่งตอนนั้นน่ะ เฮาเราเอาเลยนะ
คันอันนี้เอิ้นว่างามก็บ่แม่นแหนะ
ว้าย
ก็คืออยู่
คือเนาะ
เออ คืออยู่ หากบ่ทำทางนี้เนาะ
มันสิเคยมีบ่ แต่ปีนี้ได้เป็นช่างบั้งไฟ
มันคือบ่ออก
เอ้ย จีรัก ขอนั่งเฮ็ดนะ ขอนั่งมัดนะ
เอากบ เอาโกบไว้ให้แน่ ประหยัดแก้ว สูบยาได้บ่ ได้ดอกเนาะ
เขา
ม่วงแล้วมากิน ม่วง
เออ อย่างนี้ ปาดมะม่วงมากินเฮ้ย
ปาดมาดิ มะม่วงก็ปาดมาดิ ต้นอยู่
ยักหาต้น ให้เสิร์ฟเพิ่น
เอาไม้เขากินให้มันได้ใจเขาซะ เอา
โอ้ย นี่แม่ บ่ เอาไปให้มันพูด
เอา เอา
โอ้ย ปลากอดนี่จนหมดเลย
เอา นี่เอาไว้ปาดเนาะ
นี่ก็บุ มันก็พื้น
ตัวนั้นนั่นน่ะ
ต้นมันยังบ่ฮอดต้นมันเลย
ทั้งกินมะม่วง ทั้งกินมะม่วง ทั้งหัดอันมัดหางบั้งไฟพี่น้อง โทน เบิ่งแม่พี่น้อง เออ มา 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 มาพี่น้อง โอ้ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวเติบเลยพี่น้องเอ้ย 15 นาทีแล้ว
จะว่าก็เฮ้ย
พี่สิไว้ส่ำนี้แหล้วพี่น้อง
15 มันได้มา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาเสม ชาแนลทำคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ